ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Car Parking กันทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มาอยู่กับเกม Car Parking นะครับ อันนี้ก็เป็นเวอร์ชั่นใหม่นะครับ ผมไปโหลดเวอร์ชั่นมานะครับ ก็เดี๋ยวรอตัวเต็มอัปเดตเข้าเซิร์ฟหลักนะครับ อันดับแรกอันที่มาใหม่นะครับ ก็เป็น shop นะครับ ด้านบนนะครับ ก็เลือกซื้อได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปเข้าร้านค้านะครับสำหรับคนที่เติมเงินนะครับ หรือว่ามีทองนะครับ ต่อมาก็เดี๋ยวมาดูเครื่องแต่งกายนะครับ ก็มีหมวกมาใหม่นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ หน้ากากไม่มีนะครับ เสื้อก็มีมาใหม่นะครับ มีเสื้อมาใหม่นะครับ เป็นชุดตำรวจนะครับ แล้วก็ชุดชนเผ่านะครับ อาปาเช่นะครับ แล้วก็กางเกงนะครับ กางเกงทรงลุงนะครับ ที่มาใหม่นะครับ แล้วก็รองเท้านะครับ มาใหม่เพียบเลยนะครับ สวยๆเพียบเลยนะครับ มีจอแดนด้วยนะครับ มีคอมแบท มีคอนเวิร์ต มีจอแดนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ของแต่งตัวใหม่ก็มีเท่านี้นะครับ ท่าเต้นก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ หรือว่าหน้าผมสีผิวก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็เดี๋ยวไปดูรถกันนะครับ มีรถอะไรใหม่บ้างนะครับ คันแรกก็คันนี้เลยนะครับ เป็น Ford นะครับ Ford Mustang ตัวเก่านะครับ ปีหนึ่งหกเก้าสี่ หนึ่งหกเก้าห้านะครับ รถคลาสสิกนะครับ คันต่อไปนะครับ ก็เป็นคันนี้เลยนะครับ เป็น Ford เหมือนกันนะครับ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ เป็นตัวปี หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด นะครับ รถคลาสสิกเหมือนกันนะครับ คันนี้นะครับ คันนี้ก็ มาใหม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมตอนทำคลิปนะผมไม่แน่ใจว่าเป็นรถมาใหม่หรือเปล่านะครับ ก็เป็นรถมาใหม่เหมือนกันนะครับ คันนี้ก็เป็นรถมาใหม่เหมือนกันนะครับ ซินเวีย เอส สิบสาม นะครับ คันต่อไปก็เป็นรถไฮเปอร์คาร์นะครับซูเปอร์คาร์นะครับ พี่คิมก็เพิ่งเอาเข้าไทยเมื่อเร็วๆนี้เองนะครับ เป็นนี้ครับบูกตินะครับบูกติชีรนนะครับ สวยเลยทีเดียวนะครับ คันต่อไปก็นี่เลยนะครับ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ เหมือนกันนะครับ Ford นะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นของ Ken Block นะครับ ที่เอามาทำนะครับ เป็น Hoonitruk นะครับ สวยๆหล่อๆเท่ๆเลยนะครับ ดุดันไม่เกรงใจใครเลยนะครับ คันนี้ก็เหมือนกันครับ เป็น Ford Mustang ปี หนึ่งเก้าหกห้า นะครับ หนึ่งเก้าหกสี่ หนึ่งเก้าหกห้า นะครับ ก็มาทำเป็นของ Ken Block อีกแล้วนะครับ ก็เป็น ฮูนิคอร์นนะครับ ฮูนิคอร์น ฮูนิแกนอะไรเนี่ยครับ ก็มีสองเวอร์ชันเลยนะครับ มีทั้งเวอร์ชันแรก เวอร์ชันสองนะครับ ก็มาแต่งกันได้นะครับ ต่อไปก็เป็นภายในเกมนะครับ ก็จะเป็นอัปเดต แมปนะครับ เพิ่มพื้นที่ขึ้นมานะครับ ก็เป็นหมู่บ้านนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ก็รถอีกคันหนึ่งที่ผมตกหล่นไปก็เป็นรถดอทนะครับ เป็นรถตำรวจนะครับ ก็น่าจะเป็นรถมาใหม่นะครับ หรือว่ามีอยู่แล้วก็ไม่แน่ใจนะครับ จำไม่ได้นะครับ นี่ก็เป็นวิวหมู่บ้านนะครับ ที่อัปเดตมาใหม่ครับ ตรงนู้นก็เป็นสะพานทางเชื่อมเมืองนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ มีเป็นสะพานแขวนด้วยนะ นี่ก็เป็นหมู่บ้านนะครับ ที่เพิ่งอัปเดตมาใหม่นะครับ ก็ไว้ขับเล่นถ่ายรูป หรือว่าขับรถแข่งกันก็ได้นะครับ เป็นสนามได้นะครับ ติดรอบหมู่บ้านอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ที่เปลี่ยนไปนะครับ ก็ตรงทางเชื่อมเมืองตรงนี้เลยนะครับ สังเกตได้นะครับว่าทางมันเปลี่ยนไปนะครับ ดูจากสีถนนนะครับ แล้วก็รูปแบบนะครับ ก็จะมีสะพานแขวนมาเพิ่มนะครับ แล้วก็เพิ่มเติมนะครับ จะมีรั้วกั้นระหว่างทางนะครับ ตรงกลางนะครับ เป็นเกาะนะครับ ถ้าใครขับไม่ระวังก็ชนได้ได้เลยนะครับ ก็ใครขับไม่ระวังก็ชนได้เลยนะครับ อันนี้อีกที่นึงครับ ที่ใหม่นะครับ อีกที่หนึ่งนะครับ ก็เป็นทางเชื่อมเมืองเหมือนกันนะครับ ระหว่างไฮเวย์กับเมืองหนึ่งนะครับ ก็จะแยกกันเป็นวงๆอย่างนี้เลยนะครับ เป็นเหมือนดาวกระจายนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ที่อัปเดตมาใหม่นะครับ ตรงอื่นผมก็ยังไม่เห็นนะครับ ว่ามีตรงไหนบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตเพิ่มเติมกันให้อีกทีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตรงอื่นผมก็ลองหาดูแล้วนะครับ จากในแมปนะครับ ก็ไม่เห็นมีตรงไหนมีเพิ่มเติมขึ้นมาอีกนะครับ ก็เหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับอัปเดตแมปใหม่นะครับ การตั้งค่าก็มันมีอีกอันนึงนะครับ เดี๋ยวตอนนี้มันไม่ขึ้นนะครับ แต่ผมจะออกไปเมนูแล้วเข้าให้ดูอีกทีนะครับ จริงๆก็มีตั้งค่าของแต่งไฟด้วยนะครับ แต่เดี๋ยวจะเอาไปทำให้ดูคลิปแต่งรถนะครับ คลิปนี้ก็รีวิวคร่าวๆนะครับก็มาแล้วนะครับ เข้าเกมก็มาดูตั้งค่าครับ จะมี Edit เอช ยู ดี นะครับ ข้างล่างเนี่ยนะครับ สีขาวๆนะครับ ก็กดเข้าไปได้เลยนะครับ อัปเดตมาใหม่นะครับ หน้านี้มันก็จะให้เราตั้งค่าแผงควบคุมได้ตามใจชอบเลยนะครับ ก็จะเอาอะไรขนาดเล็กใหญ่ไว้ตรงไหนยังไงนะครับ หรือว่าจะเป็นร่องหนนะครับ ก็ทำได้นะครับ ก็ไปปรับตั้งค่าตามใจชอบตามถนัดได้เลยนะครับ อัปเดตมาใหม่ก็มีประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีไฟหน้ารถนะครับ ก็มีของแต่งเพิ่มมานะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะไปรีวิวอีกคลิปนึงนะครับ ของแต่งใหม่อะไรใหม่ครับ ก็เดี๋ยวจะไปรีวิวอีกคลิปนึงนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ